มาเด้อจ้า เช้านี้กินข้าวแต่เช้าเลยพี่น้อง หิวข้าว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ว่าซั่น กินข้าวกับหยังพี่น้อง กินข้าวกับตำบักหุ่ง เพิ่งขูดหว่างหนึ่งล่ะ กับหมู หมูหวาน มื้อนี้บ่ได้ไปเต้นพี่น้อง หิวข้าว เต้นบ่ออก เต้นอาระบำบ่ออก ถ้าบ่ได้กินข้าว หิวข้าวแต่เช้าแต่เช้าเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินส้มตำ ขำตัวเอง ลูกคัก เต้นบ่ได้ตั๊ว บ่มีแฮงเต้นถ้าบ่ได้กินข้าว ถ้านางหิวแฮงๆ ก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ผู้ใดเป็นบ่ เฮ็ดหยังบ่ได้ ถ้าบ่ได้กินข้าวก่อน ที่แรกข้อยว่าข้อยสิกินแต่หมูหวานน่ะ ถ้ามีส้มตำมันจะโอเคลงตัว ส้มตำแซ่บแซ่บพี่น้อง ไม่ได้โม้ อร่อยจริงๆ ใครผ่านมาเห็นก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ อยากมีเพื่อนค่ะ เลิฟๆ